ครับ สิผัดข้าว ผัดข้าวไว้โน่กินข้าวอีกบ่โน่เอ้ย กินข้าวคักแท้ๆโน่มื้อนี้ ใส่โน่ นะคะ นี่เราจะ ข้าวนะคะ มาข้าวใหญ่น้อยจะเอาข้าวออก ข้าวออกไปผัด ผัดข้าวใส่ไข่ให้หลานหลานก่อน เมื่อกี้ก็ทอดขาทอดไก่ ผัดข้าว ผัดข้าวดูดิจานข้าวยังไง จะหุงอีกหุงไว้อีกก่อน หุงข้าวไว้อีกก่อน เสียงรถด่วนขบวน สวัสดีค่ะเพื่อนๆเข้าครัว วันนี้ก็จะเข้าครัวทำกับข้าววันนี้เพื่อนๆได้อะไร ทานกันยายน้อยไม่จะหุงข้าวหรอก หุงข้าวไว้ ทอดปีกไก่ ทอดปีกไก่ให้เด็กๆแล้วก็ หุงข้าวไว้ก่อนทอดปีกไก่แล้วก็ผัดข้าวใส่ไข่ เพื่อนๆได้อะไร เพื่อนๆได้อะไรทานกันนะคะทุกคนโอ้ตายละ ไม่ชัดเลย ใครน่าจะหุงข้าว หุงข้าวไว้ให้ เด็กๆกิน ทั้งจะทอดไก่ทั้งจะหุงข้าวทั้งจะนึ่งข้าวเอ้า หลายอย่าง เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะ หุงข้าว กินข้าวแล้วยัง กำลังเฮ็ดหยังน้ออ้าย นี่ไข่ ไข่ ไข่ ไข่สองลูกจะทะจะผัดใส่ข้าว ข้าว จะผัดใส่ข้าว ให้เด็กๆ เมื่อกี้เมื่อเช้าผัดไปหม้อหนึ่งหมดโอ้โหเพราะว่าเด็กมาบ้านเล่นบ้านเยอะ เขาก็กินกัน คิดฮอดหลายหลาย กินข้าวแล้วยัง กำลังเฮ็ดหยังน้อย คิดฮอดหลายหลายหัวใจ ให้โทรมาถาม ทาง ไกล มาสำเนีไก่ไหม